สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับเนสอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ พอดี EP ที่ 1 ที่ไม่ได้พูดไปเนี่ย เพราะว่าอยากจะลองเสียงดูก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคน สังเกตด้วยว่า มีเสียงกับไม่มีเสียงอันไหนดีกว่ากันนะคะ แต่พอนี้มาดูแล้วเสียงมันแอบขัดๆนิดนึงนะคะ ก็เลย รู้สึกว่าอ่ะถ้านั้นก็ลองลดเสียงสักนิดนึง โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคนะคะ เสียงจะได้ไม่ดังเกินไป เอาล่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ เกมนี้เป็นเกมสนุกๆนะคะ ง่ายๆ ก็คือเหมือนกับแบบ สร้างฟาร์มในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ไม่ต้องเครียดมากก็คือ นี่ เปิดมาเขาก็ จะให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ว่ามีออเดอร์นะ มีอะไรอย่างนี้ อันนี้คือสวนที่เนทปลูกไปใน EP แรกนะคะ โอเค แมวเนี่ยนะคะ ในเกมนี้เนี่ยมันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือแมว1ตัว ก็ทำกิจกรรมอยู่1อย่าง ปลูกข้าวเนี่ย ก็ใช้แมว1ตัว ปลูกดอกไม้ที่เอาไว้ทำน้ำผึ้ง ก็ใช้แมว1ตัวเช่นกันนะคะ แล้วก็คือทุกอย่างอะค่ะ ใช้แมวหมดเลย จะบอกไว้ก่อนนะคะว่านี้ไม่ใช่สายเติมเกมนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่สายเติมเกมเหมือนกันเนี่ย ดูคำแนะนำได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นสายประหยัดนะคะ เนาะดังนั้นก็เล่นสนุกสนุกนะคะ อย่าไปเครียดมันมากนะคะ เกมนี้เล่นได้ตลอดทั้งปีเก็บฟาร์ม เก็บข้าวโพด เก็บอะไรไปนะคะ ตอนนี้คือข้าวโพดมันใช้เวลานานนะคะ มันใช้เวลา 5 นาทีนะคะ ก็ปลูกน้องไปก่อน แล้วก็ปลูกข้าว ข้าวเนี่ย สั้นมากนะคะ ใช้เวลาแค่1นาทีเท่านั้น โอเค เก็บน้ำผึ้ง ปลูกน้ำผึ้งต่อ เก็บไข่ นี่ น้องไก่น่ารักมากนะคะ ข้างนอกมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เนทอัดในโทรศัพท์นะคะ ดูออเดอร์ ดูออเดอร์นี่นะคะ มาดูทางด้านสีเขียวทางด้านซ้ายมือล่างสุดนี้ได้เลยนะคะ ที่ชี้ลงมาตรงนี้ นี่ อันนี้นะคะมันจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราปฏิเสธ ก็สามารถปฏิเสธออเดอร์ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาบังคับให้ทำทุกออเดอร์นะ คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีน้ำผึ้ง แต่ว่าเราแบบเรา คือประมาณว่าเราไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน เพราะว่าเราอยากได้เงินนะคะ คือเราสามารถปฏิเสธออเดอร์ได้โดยการที่กากบาทได้เลยนะคะ นี่ สมมุติว่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเนทเนี่ยไม่มีขนมปังน้ำผึ้งตัวเนี้ย เนทสามารถกดปฏิเสธได้เลยนะคะ ส่วนอันอื่นเนี่ย อย่างเงี้ย ที่มีนมนี่ เอาไปได้เลย 190 บาท อย่างเงี้ย แต่จะบอกว่าอย่างหนึ่งนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาหารแปรรูปอะจะได้เงินเยอะกว่านะคะ จะได้เงินเยอะกว่า มากๆ อันนี้ขนมปังจะอยู่ที่ 3 นาทีต่อก้อนนะคะ ต่อก้อนนะ ไม่ใช่ว่า 3 อันนี้ทำ3นาทีนะคะ ต่อก้อนทำ3นาที น้องวัว นี่ ปลูกข้าวเสร็จแล้ว เก็บข้าว ปลูกต่อก็ได้ นี่ออเดอร์ได้แล้วนะคะ เอาเลย นี่ 800 บาท ถ้าเนทพูดเร็วเกินไปก็สามารถติชมได้นะคะ พอดีเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องด้วย <laughs> นี่ แล้วก็ขายไปเรื่อยๆเลย ราคาขนมปังเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ แมวบางตัวก็จะให้เงินเยอะกว่า แมวบางตัวก็ให้เงินน้อยกว่า ดังนั้นสามารถปฏิเสธได้นะคะ แล้วก็เลเวลของบ้านเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็คือสามารถให้ลูกค้าต่อคิวได้เยอะมากขึ้น ก็คือเราสามารถขายของได้เยอะมากขึ้นในเวลาเดียวกันนะคะ อันนี้ก็มีส่วนนะ ส่วนสำคัญเลยแหละ ข้าวมีเยอะละ อันนี้น้องไก่ นี่น้องไก่ ปลูกได้เร็วมากนะคะ คือของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันใช้เวลานะคะ ดังนั้นเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีเวลานิดนึงนะคะ ไม่ใจร้อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าใจร้อนเนี่ยสามารถ นี่ค่ะ ก็คือแบบสามารถบวกเพชรบวกอะไรได้เลยนะ 1 สินค้าต่อ 1 เพชร เน้นว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าเพชร 1 เม็ดเนี่ยหายากมากนะคะ ดังนั้นรอได้ก็รอดีกว่า นี่ ก็ ขายเลย 1 วันจะพยายามอัพ 2 คลิปนะคะ จะได้ดูกันไปเพลินๆยาวๆ แล้วก็มีความรู้อีกด้านหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า เราจะสร้างสะพานตัวเนี้ยค่ะ เห็นไหมว่ามันจะบอกว่าเลเวล 20 ตอนนี้เราเลเวลที่ 8 อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะเพิ่มขยายพื้นที่มันก็จะมีเลเวลจำกัดอยู่ นะคะ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย อันนี้ค่อนข้าง ลำบากเรานิดนึงนะคะ ตรงที่เราจะต้องหาค้อนหาขวาน ซื้อได้แหละ แต่อย่างว่าก็คือเพชรต้องเยอะนะคะ เวลาซื้อเพชรเนี่ยก็คือ เราจะต้องแพงมากเลยอะเพชรอะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นสายแบบว่าสายไม่รีบร้อนนะคะ เรามีเงินอยู่ 3,000 บาท เราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ตอนนี้ ซื้อที่ผลิตนม อ๋อ ไม่มีแมว อันนั้นซื้อแมวก่อนเลย นี่แหละค่ะ ความลำบากนะ แต่ก็ง่ายๆ แมวก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดูจาก EP ที่แล้วที่ตัวแรกๆเนี่ยเริ่มต้นที่100ก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็หาเงินได้เรื่อยๆเช่นกัน อ่ะ นี่นะคะ ก็แมวตัวนี้ก็มาทำหน้าที่สร้างบ้าน อันนี้รอ3นาทีเท่านั้นนะ อ่ะ ปลูกข้าวปลูกอะไรไปเรื่อยๆ เก็บผลผลิตได้แล้ว ฟาร์มไม่มีวันเต็มนะคะ อันนี้คือข้อดีของเกมนี้เลย คือฟาร์มมันไม่มีวันเต็มนะ คือปลูกเป็นร้อยเป็นพันกว่าสินค้าก็ไม่มีวันเต็ม อันนี้คือข้อดี สิ่งที่เนทชอบมากๆนะคะ ของตัวเกมแมวเหมียวเนี่ยนะ Meow meow star acres นะคะ โหลดได้ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ โหลดใต้ลิงก์ได้เลย เกมนี้เล่นสนุกเล่นง่ายๆ เพลินๆนะคะ รออีก2นาที เราก็ซื้อวัว ซื้ออะไรรอไป มีเงินเยอะละ วัวจะจำกัดอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มละ5ตัวนะคะ น้ำผึ้งก็อยู่ที่6 ไก่อยู่ที่5 ปลูกไปเลยยาวๆ ความจริงอะสินค้าพวกนี้เราสามารถปฏิเสธได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนี่ กลางกระบะเลย ก็คือ แมวตัวนี้ก็จะทำหน้าเศร้าๆนิดนึงนะคะ สงสารน้องจังนะ แล้วก็ปฏิเสธไปนะคะ เพื่อที่จะเอาลูกค้าคนใหม่เข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าเราปฏิเสธเนี่ย ก็คือจะต้องรอ5นาทีเสียเวลานิดนึง แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าให้เขารอ มันจะมีอยู่บางกรณีค่ะ ที่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราอัพอะไรไม่ทันอย่างเงี้ย สมมติว่าถ้าเกิดว่านิดแบบ ยังไม่มีเงินซื้อตัว ผลิตนมตัวเนี้ยค่ะ แต่ว่าลูกค้าที่เป็นแมวเหมียวอย่างเงี้ย คือเขาอยากได้นมแล้ว แต่ว่า เราไม่มีให้อะไรเงี้ย มันจะเสียเวลาเรามากนะคะ ดังนั้นถ้าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธไป โอ้ค่ะ มาแล้ว อ้าว เปิดเลย จิ้ง ได้แล้วนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึงก็คือตอนที่จะโยกย้ายนะ ตอนนี้คือมันยังไม่มีเลเวลโยกย้ายนะคะ ดังนั้นก็ เดี๋ยวพอโยกย้ายได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเริ่มมาจัดฟาร์มกัน เรามาสำรวจในระหว่างรอกันดีกว่า อันนี้ถ้าจะข้ามไปเนี่ยต้องถึงเลเวล 20 ก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนจะต้องสะสมอะไรสักอย่างด้วย เพื่อซ่อมสะพานตัวนี้นะ คือเกมเนี้ยเนี่ยเคยเล่นหลายรอบละ แต่ก็ลบทิ้งลบทิ้งไปตลอดเลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละพอมาทำ YouTube เนี่ยก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเกมนี้ด้วยนะ ว่ามันสนุกจริงๆนี่แล้วก็จะมีตรงที่ตกปลาด้วยนะคะ อันนี้ต้องเลเวล 30 ขึ้นไป แต่ว่า ก็ต้องมีข้อกำหนดก็คือเราจะต้องนี่ลบป่าพวกนี้ออกให้หมดเพื่อที่จะไปถึงตัวที่ตกปลาตัวนี้นะคะ นี่น้องไก่ เห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าแมวเราหมดเนี่ย ให้ดูตรงนี้นี่ ให้ดูตรงที่แมว ตรงซ้ายมือข้างบน ข้างล่างเลเวลอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะบอกว่าแมวจำนวน0 ตัว นะคะ นั่นแหละ ดูกิจกรรมของน้องๆกันดีกว่า เกมนี้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ สวยงามน่ารักนะคะ ใครถ้าเกิดว่าใครชอบฟาร์มแบบน่ารักน่ารักไม่ต้องเคร่งเครียดเรื่องเวลาอย่างเงี้ย เนยว่าเกมเนี้ยเหมาะมากนะคะ ก็คือไม่ได้ต้องแข่งกับเวลา ก็คือทำฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ สำหรับตัวนี้คือเล่นไปได้ยาวๆเลย นะคะ นี่จะพยายามเล่นให้ได้ยาวๆให้ถึงแบบ EP สูงๆเลย เคยมีถึงขั้นแบบว่าไปหลังเกาะด้วยนะคะ หลังเกาะเลย มันจะมีเรือเพื่อให้ไปหลังเกาะด้วย แย่ กว่าจะไปถึงตรงนั้นเราก็ต้องทำตรงนี้ให้รอดก่อนนะคะ นี่ ดอกไม้เสร็จแล้ว เก็บ ปลูกข้าวแล้วกัน ดูออเดอร์สิน่าออเดอร์ขนมปังได้แล้วก็กดเลย ดาวตัวนี้จะมี9ใช่ไหมคะนี่มันจะไปรวมกับเลเวลนะ เลเวลก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ได้6ดาวกับ140อัพเลเวลเป็น9แล้วนะคะ สามารถซื้อน้องเหมียวได้แล้ว อ๋อมีของเล่นด้วย มีทัมเบอรีน ปลูก ถ้าเป็นไปได้เนี่ยของพวกนี้นะคะ ตอนแรกๆที่เล่นเนี่ย ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบพื้นฐาน อันนี้เป็นของแถม นั่นเอง นี่ย้ายได้แล้ว ย้ายของได้แล้วนะคะ มันก็จะบอกว่าให้กดค้าง แล้วก็ไม่สามารถวางไว้ที่ที่มันมีของระเกะระกะอย่างหินได้นะคะ โอเค นี่ก็คือย้ายได้แล้วนะคะ อันนี้ มาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ ให้น้องเล่นๆเพลินๆตรงนี้กัน น้องวัว ของพวกนี้นะคะ ปลูกไปเลย ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า โอ้ ถ้าเกิดว่าน้องเหมียวเขาว่างนะคะ เขาก็จะมาเล่นที่แทมเบอรีนตรงนี้นะคะ หรือไม่เราก็ กดก็ได้ น้องเขาก็จะว่างมาเล่นนะคะ นี่ โอเค ขายของไป เราจะรวย เราจะเป็นมหาเศรษฐีนี่ที่ทำเนย ที่ทำเนย ที่ทำเนยอยู่ตรงไหน ที่ทำเนยอยู่ตรงนี้ค่ะ โรงงานนมนี่ เนย ใช้เวลา 5 นาที ใช้นม 2 ขวดนะคะ เปลืองเหมือนกัน ดังนั้นอย่างที่บอกก็คือ เวลาทำฟาร์มเนี่ย ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตุนของเอาไว้ เพราะว่าของมันไม่มีวันเต็มนะ อันนี้แหละคือข้อดีของมันคือของมันไม่มีวันเต็ม อันนี้คือชอบมากสำหรับเกมนี้ อันนี้ก็เป็น เค้กโยเกิร์ตนะคะ โอเค ปลูกดอกไม้ดีกว่า อยากเห็นว่าเล่นแทมเบอรีนไหมอ่ะเดี๋ยวมากดให้เล่นนี่ นะคะ นี่น้องเหมียวเขาก็จะมาแล้วก็ กระโดดเลย นี่นะคะ เกมนี้มันไม่มีผลว่าน้องเหมียวเขาจะเครียดหรือว่าไม่เครียดนะคะ แต่แค่อยากให้น้องแบบตัวว่างๆก็มาเล่นมาสนุกมาอะไรตรงนี้ได้ ความสนุกของเกมตัวนี้ก็คือการจัดฟาร์มนี่แหละค่ะ บอกเลย สวยเป็นอันดับที่1เอาละมาทำงานต่อน้อง โอเค เราเกิดได้แล้ว นี่ค่ะนี่การซื้อขวานนะ ซื้อขวานซื้อจอบนะคะ แอบเสียดายเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่เป็นเงินนะ เพราะว่าเพชรเนี่ยหายากมากนะคะ หายากจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะ หาง่ายอยู่ เอ้ย หาได้อยู่ ไม่ใช่หาง่ายสิ นี่ เวลาน้องเหมียวเราซื้อตั้งแต่ EP ที่แล้วนะคะ ที่เนสซื้อมาเยอะๆเนี่ย นี่ ถ้าเขาช้าไม่ทันใจนะคะ แตกลูกโป่งเลยค่ะ นี่ เล่นเกมง่ายๆ บิสกิตนะคะ จะใช้วัตถุดิบอยู่3อย่างตามนี้เลยค่ะ ข้าว2 น้ำผึ้ง2 ไข่1 อันนี้จะเพิ่มความยากขึ้นมา แต่ว่าราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ 10 นาที ปลูกไปเลย อยากได้ที่ดินเพิ่ม สงสัยต้องรอเลเวลอัพ ถึงจะได้ที่ดินเพิ่ม เราอัพทุกอย่างสูงสุดแล้วนะคะ ก็คือสูงที่สุดในตอนนี้ของไก่ก็คือ5ตัว ผึ้ง รังผึ้งนะคะ โถนผึ้งเนี่ย 6 โถน โอเค ก็ได้ทีละ6 น้องวัวได้แล้วนะคะ 5 ตัว เต็มละ เต็มฟาร์ม อยากอัพตรงนี้ไวๆจังเลย กินข้าวโพด เดี๋ยวปลูกข้าวโพดเพิ่มดีกว่า นะเนาะเพราะว่าข้าวโพดเขาใช้เวลาในการ นานอยู่ 5 นาที มาดูซิ นี่ได้แล้ว โอเค ไม่ขายของก็ซื้ออะไรไม่ได้นะคะ ต้องขายของนะคะสำหรับเกมนี้ นี่ไข่ ชอบตรงที่ฟาร์มมันไม่มีวันเต็มนี่แหละ รักเลย ดู โอ้โห เห็นไหมคะว่า ถ้ายิ่งสินค้าเนี่ยมันมีคำว่าอะไรอะความ ลึกลับซับซ้อนมากขึ้นเนี่ย ราคาก็จะเพิ่มอย่างบิสกิตตัวเนี้ย 1,650 บาทเนี่ย ถ้าเทียบกับไข่อย่างเดียว ถ้าเทียบกับน้ำผึ้งอย่างเดียว ราคาอัพขึ้นมาตั้งเยอะนะคะ อ่ะ ขายน้ำผึ้งก่อน Channel ของเนทเนี่ยนะคะ ไม่ได้ มีแค่เกมนะคะ แต่ว่าจะมีชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ที่อัพเกมเนี่ย เพราะว่า มันไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำเกมที่คลายเบื่อด้วยนะคะ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่แนะนำเลยนะคะ ที่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเกิด โอ้ย ต้อง640แน่ ดูสิคะ เงินเพิ่มมาแล้วตั้ง 3,270 นี่ย้ายได้แล้ว ย้ายได้แล้ว นี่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 ย้ายได้แล้ว ถ้าย้ายได้แล้วนะคะ แล้วก็ย้ายได้โดยที่ไม่ติดขัดอะไรเนี่ย เขาจะเป็นสีแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปติดสิ่งของติดมุมอื่นแบบทำไม่ได้ ติดแม่น้ำอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ตรงเนี้ยได้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ถ้าติดแม่น้ำจะเป็นสีแดงนะ แต่ว่าตอนนี้พื้นที่เรามีไม่เยอะ เอาไว้ตรงนี้ก่อนใกล้ๆ ได้เนยแล้ว โอเค ต่อไปมาปลูก ขอปลูกข้าวโพดเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานาน เนาะ นี่ ได้แล้ว แต่สำหรับใครที่เป็นสายเติมเกมนะ แบบประมาณว่าแบบไม่สนอะอยากได้สินค้านี้เร็วๆนะคะ สามารถนี่ เวลาเนี่ย แต่ละ ขออนุญาตนะคะ ก็คือ ตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือเนี่ยค่ะ หมดเวลาปุ๊บ มันก็จะให้ ถ้าเกิดว่าไม่อยากเสียเวลาเนี่ย1เพชร1เพชรเท่ากับสินค้า1ชิ้นนะคะ เหมาะ เนคิดว่ามันเหมาะสำหรับสินค้าที่ทำนานจริงๆ อย่างเช่น ประมาณสัก 20 นาที 30 นาทีอะไรอย่างเงี้ย เนว่าค่อยใช้เพชรดีกว่า ถ้า 5 นาทีเนี่ย อย่าใจร้อนเลยนะคะ เพชรมันหายากแล้วมันแพงจริงๆนะ อย่าหลวมตัวไปนะคะ อย่าเป็นทาสของการตลาด ขอร้อง เป็นห่วง ตอนนี้พื้นที่เรายังมีแค่นี้อยู่นะ อยากได้พื้นที่เยอะๆ ต้องรอไปก่อน ตอนนี้ยังเลเวล 9 อยู่ นะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ไม่ ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเพิ่มเลเวลขึ้นไปนะคะ ก็จะมีไปเหมืองด้วยนะคะ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้ลงไปในเหมืองเองนะคะ ก็คือน้องแมวเขาเนี่ยแหละค่ะ จะไปขุดของมาให้นะคะ ไปขุดของขุดอะไรอย่างเงี้ยมาให้เนาะ แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง อย่างตกปลาเนี่ยสนุกมาก เดี๋ยวพอไปถึงเลเวลแล้วเนี่ย จะมาตกให้ดูกันนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ได้ละ ขนมปังน้ำผึ้ง อันนี้โทส ซื้อน้องแมวเพิ่ม
เล่นได้
นี่สำหรับน้อง มีเงินก็ให้รีบซื้อน้องแมวไว้นะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายอย่างมากๆเลยที่ได้ใช้เขานะคะ มีน้องแมวเยอะๆไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องมาแบบ เสียดายเงินนะ เพราะว่ายังไงเขาก็ได้ ใช้แน่นอน ได้ใช้เขาแน่นอน เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ EP ต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างนะคะ เดี๋ยวเนจะเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้าเกิดว่าเนเก็บเงินได้ถึงระดับหนึ่ง เลเวลได้ถึงระดับ 10 แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายกับน้องเหมียว